แก่นแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือความหลุดพ้นหรือว่าวิมุตตินะครับพ้นจากกิเลสพ้นจากวัฏฏะทุกข์ทั้งปวงทีนี้การจะพ้นอย่างนี้ได้แล้วพ้นแบบไม่กลับมากำเริบนะพ้นแล้วกิเลสไม่กลับมาอีกนะพ้นแล้ววัฏฏะทุกข์ไม่กลับมาอีกอย่างนี้เช่นเป็นโสดาบันก็พ้นจากพวกเวรทั้งห้าพ้นจากอะไรต่างๆเรียบร้อยปิดอบายแบบ สมบูรณ์เลยอย่างนี้ เรียกว่าพ้นโดยไม่กลับมากำเริบอกุปปาเจโตวิมุตติอย่างนี้ก็ต้องอาศัยความรู้นะอาศัยญาณ อาศัยญาณที่ถูกต้องนะ ถ้าไม่มีญาณที่ถูกต้องก็จะหลุดพ้นไม่ได้หรือหลุดพ้นแล้วก็ไม่พ้นจริงพ้นชั่วคราวแล้วกลับมาใหม่ฉะนั้นจะต้องมีญาณที่ถูกต้องจึงจะได้วิมุตติที่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ตรงนี้ถ้าว่าโดยหลักคำสอนเนี่ยท่านก็จะมีเป็นหลักธรรมเอาไว้นะเป็นชื่อเอาไว้ถ้าพูดแบบสูงสุดที่ เป็นหลักของวิมุตติที่เป็นยอดอยู่ท่านเรียกว่าสัมมาวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นโดยถูกต้องนะเป็นชื่อของหลักธรรมกลุ่มหนึ่ง หลักธรรมกลุ่มนี้ถ้าพูดแบบเป็นหมวดเลยนะท่านจะเรียกว่าหลักธรรมชุดสัมมัตตะแปลว่าความถูกต้องสมบูรณ์ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าสัมมัตตะนี่ก็จะมีอยู่10ข้อด้วยกันเป็นสภาวะที่เกิดในจิตแล้วมันถูกที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะเรียกว่าสัมมัตตะ10ประการก็คือจะเอามาแก้มิจฉัตตะ10นั่นแหละนะ มิจฉัตตะก็คือความผิดที่เต็มที่ความผิดที่มันครอบงำจิตอยู่มันจะก่อให้เกิดวัฏทุกข์ขึ้นมาเขาเรียกว่ามิจฉัตตะ มันก็เป็นความผิดส่วนสัมมัตตะมันก็จะเป็นฝ่ายถูกนะ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลพระองค์ก็สอนเพื่อให้พวกเราฝึกหรือว่าทำสร้างสัมมัตตะขึ้นมาให้มันครบทั้ง10ประการนะ ในสัมมัตตะเนี่ยจะมีข้อที่10เป็นข้อสุดท้ายก็คือสัมมาวิมุตตินั่นแหละที่พูดไปแล้วเป็นแก่นของศาสนาแก่นของคำสอนของพระพุทธเจ้าทีนี้จะมีสัมมาวิมุตติได้ก็ต้องมีความรู้หรือญาณ ความเข้าใจชัดอย่างถูกต้องเรียกว่าสัมมาญาณนะอันนี้สองอันนี้ ถ้าพูดถึงก็เป็นเหมือนเป็นผลในทางพุทธศาสนาสัมมาญาณสัมมาวิมุตตินะอย่างนี้นะครับต้องรู้เห็นตามเป็นจริงก็จะหลุดพ้นไปได้นั่นเองนะ จึงจะพ้นแบบจริงๆนะครับตัวสัมมาญาณที่แท้จริงหรือว่าตัวญาณความรู้ที่ถูกต้อง ก็คือรู้ใน สัจจะทั้งสี่รู้ในอริยสัจจึงจะหมดกิเลสได้นะอย่างนี้อริยสัจสี่ก็ทุกท่านก็อย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมในคราวที่แล้วก็พูดให้ฟังเล็กน้อยแล้วนะผมก็มีบรรยายไว้บ่อยๆเพราะว่าเป็นคำสอนหลักของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ประกาศและเป็นเรื่องหลักของพวกเราสาวกที่จะต้องรู้เห็นให้ได้ เพราะว่าถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย จิตมันก็จะไม่หลุดพ้นจากกิเลสต้องรู้สัจจะสี่นะครับรู้จักทุกข์ว่าคืออะไร ทุกข์ก็คืออุปทานขันธ์ทั้งห้าก็คือตัวเราเนี่ยชีวิตเราที่เวียนว่ายแต่เกิดอยู่นี่มันเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่คนไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราของเขามันเป็นขันธ์ห้าตราบใดที่มีขันธ์ห้าอยู่ขันธ์ห้าก็จะต้องเบียดเบียนผู้ถือขันธ์ผู้แบกขันธ์อย่าว่าแต่เรานะถ้าเป็นพระอรหันต์แบกขันธ์อยู่ขันธ์ก็ต้องเบียดเบียนท่าน ให้มีการหิวข้าวให้มีการเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะต่างๆนะต้องบริหาร อยู่ในสังคมก็ต้องรู้จักพูดรู้จักคุยกับคนนั้นคนนี้ถ้าไม่รู้จักคุยไม่รู้จักพูดสัมพันธ์เขาไม่เป็นเขาก็ด่าเอาปัญหามันก็เยอะไปหมดแหละขันธ์เนี่ยนะจะบริหารดีอย่างไรมันก็ผุพังสลายแล้วก็ไม่ได้อะไรไปมีแต่ของชั่วคราวเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยแต่ว่ามันเบียดเบียนมันบีบคั้นอันนี้มันเป็นธรรมชาติของทุกข์นะอันนี้ทุกท่านจึงรู้สึกเหมือนถูกเบียดเบียนอยู่ทุกๆวันนั่นแหละถูกเบียดเบียนเวลาถูกเบียดเบียนนั่นนี่อะไรต่อมีอะไรต่างๆแม้แต่ท่านที่สนใจจะ มุ่งปฏิบัติธรรมเต็มที่ก็ยังต้องเสียเวลาไปกับการ ทำกิจกรรมทางโลกหาเงินหาทองหรือหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไรต่อมีอะไรเวลาก็ถูกเบียนไปเรื่อยอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของทุกข์นะเป็นธรรมชาติของ วัฏทุกข์คือขันธ์ห้า เนี่ยเราต้องรู้จักขันธ์ห้ารู้จักจิตต่อขันธ์ห้ารู้จักจิตต่อทุกข์ก็คือกำหนดรอบรู้ต้องรู้จักตัวมัน รู้จักความเป็นจริงของมันรู้จักธรรมชาตินะ ชีวิตเป็นทุกข์เนี่ยโดยพื้นฐานมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะได้ไม่ต้องกลัวทุกข์แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เพราะมันทุกข์อยู่แล้วไม่ต้องไปเป็นเพิ่ม นะไม่ต้องไปวุ่นวายกับทุกข์นะต้องเป็นผู้ที่ หาความฉลาดในการบริหารทุกข์หาทางที่จะปรับมุมมองให้เข้าใจให้ยอมรับมันได้หรือว่าให้เห็นมัน ใน ความเป็นจริงและเอาประโยชน์จากมันนะเพราะว่าไหนๆมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว ให้มันเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ไหนๆโลกมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไหนๆฉากชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ประโยชน์จากมันมันก็ เหมือนเดิมเราก็เจ๊งหมดอย่างนี้นะครับทุกข์ก็เลยเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้สมุทัยตัวที่ก่อให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหาควรละ ภาวะที่ไม่มีทุกข์ภาวะไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาก็มีอย่างเดียวก็คือพระนิพพานซึ่งสามารถที่จะ กระทำให้แจ้งได้เห็นได้ในชาติปัจจุบันทั้งที่พวกเรายังทุกข์อยู่นี่แหละยังมีขันธ์อยู่นี่แหละแต่สามารถที่จะเห็นนิพพานได้นะอันนี้ก็ต้องอาศัย การฟังแล้วก็มีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัตินะซึ่งตัวที่เป็นข้อปฏิบัติก็คืออริยมรรคมีองค์8ถ้าใครมีอริยมรรคมีองค์8มาประชุมรวมกัน เป็นมรรคนะเป็นโสดาปัตติมรรคก็จะเห็นนิพพานแล้วก็ จะละกิเลสได้เป็นชั้นๆนะละพ้นจากอำนาจกิเลสไปพ้นจากอำนาจขันธ์ไปนะ สกทาคามิมรรคก็พ้นจากอำนาจกิเลสชุดหนึ่งไปพ้นจากอำนาจขันธ์อีกชุดไปเรื่อยๆอนาคามิมรรคก็พ้น จากกิเลสระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นกิเลสประเภทที่เป็นสัญญชน์เบื้องต่ำก็หายหมดแล้วนะแล้วก็ พวกขันธ์ที่อยู่ใน กามภูมิก็พ้นจากอำนาจของเขาได้นะถ้าไม่เป็นพระอรหันต์ก็จะไปเกิดที่สุทธาวาสก็ไม่ต้องมาถูกบีบให้กินข้าวอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหรือโหนรถเมล์ไปทำงาน อื่นๆไม่ต้องแล้วนะไปนั่ง กินปีติเป็นอาหารก็ปฏิบัติเพื่อนิพพานในพรหมโลกแล้วก็ ปรินิพพานไปนี่ก็เรียกว่าพ้นเป็นชั้นเป็นชั้นไป ถ้าพ้นแบบสมบูรณ์ก็พูดไปแล้วก็คือเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้วก็หมดทุกข์ไม่ต้องเกิดอีกอันนี้ก็คือ ตัวกรอบหลักของ คำสอนที่เราต้องรู้ด้วยญาณนะใครที่รู้แบบนี้ก็เรียกว่ามีญาณที่ถูกต้องเป็นสัมมาญาณพอมีสัมมาญาณก็จะมีสัมมาวิมุตติอันนี้ก็สองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า เป็น จุดมุ่งหมายในทางพุทธศาสนานะตัวแก่นก็คือ ตัววิมุตติตัวหลุดพ้นสัมมาวิมุตตินะจะมีสัมมาวิมุตติก็ต้องมีสัมมาญาณอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ ถ้าพูดแบบเป็นยอดเอายอดมาพูดเลยนะเพื่อเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัติธรรมะได้ตรงกับวัตถุประสงค์หรือตรงกับหลักที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้นะ ทีนี้การที่จะมีสัมมาญาณก็ต้องมี อีกส่วนหนึ่งที่ เป็นองค์มรรคทั้ง8มาประชุมกันนะการจะมีสัมมาญาณก็ต้องมีสัมมาสมาธินะซึ่งเป็นองค์มรรคตัวที่8การจะมีสัมมาสมาธิก็ต้องมีองค์มรรคอีก7มาห้อมล้อมมาเป็นบริขารบริวารรวมกันก็คือ เป็นข้อปฏิบัติที่พวกเราปฏิบัติอยู่ในกรอบ ในเรื่องของ มรรคมีองค์8นั่นเองที่พวกเรา ได้ ศึกษาหรือว่าได้ คุ้นเคยกันดีเวลาพูดในแบบ อริยสัจสี่เนี่ยข้อที่เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็จะเป็นเรื่องอริยมรรคมีองค์8พอมีอริยมรรคมีองค์8ก็จะมี ดวงตาเห็นธรรมเห็นอริยสัจสี่ อย่างนี้เมื่อเห็นอริยสัจสี่ก็จะพ้นจากกิเลส เป็นสัมมาญาณสัมมาวิมุตตินะ รวมๆแล้วก็เลยกลายเป็นสัมมัตตะ10ข้อนะมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายมะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้คือข้อปฏิบัติที่เป็นอริยมรรคมีองค์8เมื่อมีอริยมรรคมีองค์8ก็จะ มีนิพพานเป็นอารมณ์แทงตลอดในอริยสัจสี่ก็เป็นสัมมาญาณพอมีสัมมาญาณก็มีสัมมาวิมุตติก็ครบแล้ว เรียกว่าสัมมัตตะ10พวกนี้เป็นสภาวะที่ถูกต้องสมบูรณ์ที่ เกิดในจิตนะซึ่งพวกเราพุทธบริษัทนี้จะต้องสร้างพวกนี้ขึ้นมานะ ก็โดยอาศัยการ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็มาฝึกปฏิบัตินะครับ อันนี้เป็นหมวดธรรมหมวดหนึ่งที่พวกเราควรจะรู้จักก็คือสัมมัตตะ10มันก็จะเชื่อมโยงทั้งตัวข้อปฏิบัติทั้งวัตถุประสงค์ของพุทธศาสนาหรือแก่นก็คือวิมุตติ จะมีวิมุตติต้องมีญาณจะมีญาณต้องมีมรรคมีองค์8ทีนี้มรรคมีองค์8พระพุทธเจ้าก็จัดหมวดหมู่เพื่อ นำมาบอกสอนแก่พุทธบริษัทให้เหมาะสมกับจริตอัธยาศัยออกมาเป็นศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาสมถวิปัสสนาก็เป็นข้อปฏิบัติเยอะแยะสรุปแล้วเราก็ปฏิบัติอยู่ในนี้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาอยู่ในสมถวิปัสสนาในทานในศีลในภาวนานี้ เพื่อความหลุดพ้นนั่นแหละแต่จะหลุดพ้นก็ ต้องเห็นอริยสัจสี่อย่างนี้ทุกท่านก็จะต้องอยู่ในข้อปฏิบัติเหล่านี้นะก็ดูตามความเหมาะสมตามจริตตามอัธยาศัยแต่ตัวหลักก็จะ อยู่ในกรอบของหลักธรรมที่เป็นสัมมัตตะ10ประการ